หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่เรื่องที่เก้าติฏฐิยสาวกวัตถุอันว่าเรื่องแห่งสาวกของเดรัจฉีอันข้าพเจ้าจะกล่าวอันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระวิหารชื่อว่าเชตวันทรงปรารภซึ่งสาวกของเดรัจฉีทั้งหลายตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าอวัชเชดังนี้เป็นต้น ความย่อว่าในสมัยหนึ่งอันว่าสาวกของอัญญะเดรัจฉีทั้งหลายเห็นแล้วซึ่งบุตรทั้งหลายของตนผู้เป็นไปกับด้วยบริวาร ผู้เล่นอยู่กับด้วยบุตรทั้งหลายของอุบาสกทั้งหลายผู้มีความเห็นชอบยังบุตรทั้งหลายเหล่านั้นให้กระทำแล้วซึ่งการสบถว่าอันว่าสมณะทั้งหลายผู้สักยบุตรอันเจ้าทั้งหลายไม่พึงไหว้ อันเจ้าทั้งหลายแม้ไม่พึงเข้าไปสู่วิหารของสมณะทั้งหลายเหล่านั้นดังนี้ ในกาลแห่งบุตรทั้งหลายเหล่านั้นมาแล้วสู่เรือน ในวันหนึ่งอันว่าบุตรแห่งสาวกแห่งเดรัจฉีทั้งหลายเหล่านั้น เล่นอยู่ในที่ใกล้แห่งซุ้มแห่งประตูในภายนอกแห่งพระวิหารชื่อว่าเชตวันเป็นผู้กระหายแล้วได้เป็นแล้วครั้งนั้นอันว่าบุตรแห่งสาวกแห่งเดรัจฉีทั้งหลายเหล่านั้น ส่งไปแล้วซึ่งเด็กชายของอุบาสกคนหนึ่ง สู่วิหาร ด้วยคำว่าอันว่าเจ้าไปแล้ว ดื่มแล้วซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่มในพระเชตวันนั่น จงนำมาแม้แก่เราทั้งหลายดังนี้ อันว่าเด็กชายนั้นเข้าไปแล้วสู่วิหาร ถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดากราบทูลแจ้งแล้วซึ่งเนื้อความนั้น ครั้งนั้นอันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าอันว่าเจ้านั่นเทียวดื่มแล้วซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่ม ไปแล้วจงส่งไปซึ่งเด็กชายทั้งหลายแม้เหล่านอกนี้ ในที่นี้นั่นเทียวเพื่อประโยชน์แก่อันดื่ม ซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่มดังนี้ กะเด็กชายนั้นอันว่าเด็กชายของอุบาสกนั้นได้กระทำแล้วเหมือนอย่างนั้นอันว่าเด็กชายทั้งหลายเหล่านั้นมาแล้วดื่มแล้วซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่ม อันว่าพระศาสดาทรงยังภิกษุให้เรียกมาแล้วซึ่งเด็กชายทั้งหลายเหล่านั้นตรัสแล้วซึ่งพระซึ่งธรรมกถาอันเป็นที่สบายแก่เด็กชายทั้งหลายเหล่านั้นทรงกระทำแล้วซึ่งเด็กชายทั้งหลายเหล่านั้นให้เป็นผู้มีศรัทธาอันไม่หวั่นไหว ทรงยังเด็กชายทั้งหลายเหล่านั้นให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้ว ในสรณะทั้งหลายด้วยในศีลทั้งหลายด้วย อันว่าเด็กชายทั้งหลายเหล่านั้นไปแล้วสู่เรือนทั้งหลายอันเป็นของตน บอกแจ้งแล้วซึ่งเนื้อความนั้นแก่มารดาและบิดาทั้งหลาย ครั้งนั้นอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายของเด็กชายทั้งหลายเหล่านั้นพูดถึงแล้วซึ่งความโทมนัสว่าอันว่าบุตรน้อยทั้งหลายของเราทั้งหลายเป็นผู้มีทิฏฐิอันวิบัติแล้วเกิดแล้วดังนี้คร่ำครวญแล้ว ครั้งนั้นอันว่ามนุษย์ทั้งหลายผู้คุ้นเคยผู้ฉลาดมาแล้วกล่าวแล้วซึ่งธรรมแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้น เพื่อประโยชน์แก่อันยังความโทมนัสให้เข้าไปสงบวิเศษ อันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น ฟังแล้วซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวของมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น กล่าวแล้วว่า อันว่าเราทั้งหลายจะมอบถวายซึ่งเด็กชายทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสมณะผู้โคดมนั่นเทียวดังนี้ นำไปแล้วสู่วิหารกับด้วยหมู่แห่งญาติหมู่ใหญ่ อันว่าพระศาสดาจงตรวจดูทรงตรวจดูแล้ว ซึ่งธรรมเป็นที่อาศัยของชนทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อทรงแสดงซึ่งธรรมได้ทรงภาสิทธิ์แล้ว ซึ่งพระคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า อันว่าสัตว์ทั้งหลายผู้มีความรู้ว่ามีโทษในธรรมอันมีโทษหาไม่ได้ ผู้เห็นว่าไม่มีโทษโดยปกติในธรรมอันมีโทษ กับกันนะ ผู้ถือเอาด้วยดีซึ่งมิจฉาทิฏฐิย่อมไปสู่ทุคติ อืม อันนี้บทสรุปเลย มิจฉาทิฏฐิเข้าไปนรกนะ อันว่าสัตว์ทั้งหลายรู้แล้วซึ่งธรรมอันมีโทษ โดยความเป็นธรรมมีโทษด้วย ซึ่งธรรมอันมีโทษหาไม่ได้ โดยความเป็นธรรมมีโทษหาไม่ได้ด้วย ผู้ถือเอาด้วยดี ซึ่งสัมมาทิฏฐิย่อมไปสู่สุคติ สู่สุคติดังนี้ก็คือ เอ่อ ก็ถือที่สัมมาทิฏฐิก็ต้องไปสุคตินะครับ โดยสรุป อันว่าอัตว่าในสัมมาทิฏฐิอันมีวัตถุสิบด้วย ในธรรม อันเป็นอุปนิสัยแห่งสัมมาทิฏฐินั้น เป็นแล้วด้วยดังนี้ แห่งขีดในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา ขีดบทว่าอวัชเชดังนี้ อีกอันนะ อันว่าอัตว่าผู้มีความรู้อันเกิดขึ้นแล้วว่า อันว่าธรรมชาตินี้เป็นธรรมชาติมีโทษย่อมเป็นดังนี้ แต่ว่าอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ผู้เห็นว่าไม่มีโทษโดยปกติ ในธรรมอันมีโทษ อันอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่ามิจฉาทิฏฐิอันมีวัตถุสิบด้วย อันอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าธรรมอันมี ธรรมอันเป็นอุปนิสัยแห่งมิจฉาทิฏฐินั้นด้วย ดังนี้ แห่งบทว่าวัชชมัตติโน ดังนี้เป็นต้นนะครับ จบแค่นี้